เอาเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ และแน่นอนนะวันนี้เราอยู่กับคุณลุงท่านนี้ฮะเขาคือรอยคีนนั่นเองนะ ก็เป็นตำนานตัวใหม่นะที่เพิ่งเข้าไทยมาได้แบบสดๆร้อนๆเลยฮะ แล้วก็มีคนเอามาให้ยืมกันอยู่เรื่อยๆนะซึ่งคนเหล่านี้ก็ ล้วนแต่โชคดีนะ <laughs> เปิดได้กันเร็วชิบเป่งครับอิจฉาแป๊บนะ ก็เดี๋ยวนี้มาดูนะว่ารอยคีนจะอาการเป็นไงนะซึ่งต้องบอกว่าตำแหน่งที่แกเล่นนี่แกเล่นเป็น CDM นะ แต่คือดูผมเอามาเลี้ยงเป็นปีกเลยชิบหายเอาหลุดแล้วยิง โห แม่งทัศยะสายหมอบอะ ลงไปนอนหมอบว่าพุ่งเลย ก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันครับโอเคครับนี่ฮะค่าพลังเลเวล1ของรอยคีนนะครับต้องบอกว่าแม่งสุดยอดนะในตำแหน่ง CDM นี่ผมว่ามันก็ ทำได้ดีชิบหายแล้วนะเรื่องค่าพลังที่สำคัญก็มาครบครับอย่างเช่นความอึดนะ ดุดันเข้าสกัดเข้าปะทะอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเยอะหมดเลยครับการส่งก็เยอะนะอ่านเกมก็เยอะควบคุมบอลก็เยอะครับประกบตัวก็เยอะนะไม่แปลกครับที่พลัง CDM เนี่ยสูงถึง 92 นะฮะแล้วในอนาคตก็มีอัพเพิ่มอีกนะก็ต้องบอกว่ารอยคีนนี่คือสุดติ่งแล้วฮะสุดติ่งมากในตำแหน่ง CDM สำหรับ World Legend นะตัวที่ ฝีมือใกล้เคียงกันก็จะเป็นมาเทอุสนะซึ่งผมว่า ไอคีนเนี่ยเล่นเกมรับดีกว่ามาเทอุสพอสมควรนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกมลุกเนี่ยมาเทอุสมันจะเด่นกว่านะเพราะว่าผมลองเอาตัวนี้ไปเล่น CM ครับ ในไฮไลท์นะก็จะเป็น CM ครับซึ่งตอนตัดเกมได้เนี่ยแล้วสวนกลับแบบ ได้บุกขึ้นมาทำจังหวะยิงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันยังทำได้ดีสู้มาเทอุสไม่ได้ฮะ แต่ว่าถ้าเรื่องเกมรับเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับเพราะว่าค่าพลังในการตัดบอลหรือว่าอะไรพวกนี้เยอะมากเลยนะแล้วก็ราคาก็ประมาณ 2,000 กว่านะซึ่งมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ฮะต้องมีคนขายด้วยนะ ตอนนี้ก็เจ้าของ ID เขาก็เปิดมาได้มั้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สำหรับแผนก็ผมจะเอา รอยคีนไปเล่นเป็น CM นะแต่คือนี่ ในแผนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะในไฮไลท์นะซึ่งถ้าเอามาเล่น CDM มันจะดีกว่าครับแต่ว่าผมเอามันขึ้นมาหน่อยนึงนะเพราะว่ามันจะได้แบบเกมลุกมันจะได้มีมิติขึ้นหน่อยนะไม่งั้นมันจะอุดเกินนะครับ <laughs> แผนนี้มันจะอุดเกินไปนะ แต่ว่ารับประกันได้นะครับว่าแผนนี้เอาไปลุยแรงกิ้งระดับสูงๆได้นะเพราะว่าเกมรับแน่นนะครับแล้วก็จังหวะที่เราจะเล่นเกมลุกเนี่ยเราต้องใจเย็นนะค่อยๆต่อบอลไปมาครับมันก็จะมีโอกาสเองนะ ส่วนเรื่องแท็กติกก็จะเป็นอันนี้นะ ก็ลองปรับดูนะถ้าใครอยากไปลองใช้ก็ลองเอาไปปรับดูได้ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันสักหน่อยนึง ว่ารอยคีนนะครับทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะ ผมว่าทำออกมาได้เหมือนมากเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห อย่างกับตัวจริงมายืนเองเลยนะ หน้าตาเหมือนมากฮะ แล้วก็ดุดันโคตรๆครับ ตัวจริงนี่ ไปกวนแกหน่อยไม่ได้ ต่อยหน้าแหกแน่นอนนะ โคตรดุนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยนะฮะ ว่ารอยคีนจะเด็ดขนาดไหน ก็ไฮไลท์แรกนะ นี่ฮะ รอยคีนนะเสียบบอลโคตรแม่นนะ แล้วก็ได้ครองบอลเลยฮะ จากการแย่งบอลของรอยคีนมาได้ฮะ เราไปเองเลยนะจังหวะนี้ ไปแล้วครับ รอยคีนนะแข็งนะ มีความแข็งแกร่งครับ และคล่องตัวใช้ได้นะ แล้วก็หาช่องอยู่ และยิง โอ้โห ติด <laughs> ก็เท่าที่เล่นรอยคีนมาฮะ ต้องบอกได้เลยครับว่ารอยคีนเป็น CDM ที่คล่องตัวมากนะฮะ ถ้าเทียบด้วยกันกับพวกตัวเล่นเกมรับนะ เวลาพลิกตัวไปแย่งบอลหรือว่าการเจอกับกองหน้าที่แบบ เร็วๆพลิ้วๆเนี่ย รอยคีนก็ดักบอลได้โคตรดีนะ อันนี้พูดในฐานะที่มันเป็นตัวเล่นเกมรับนะฮะ มันก็คล่องครับ แต่ถ้าเทียบกับกองหน้านี่ถือว่ายังไม่พอ <laughs> แต่ใครจะเอาบ้ารอยคีนไปเล่นกองหน้าวะใช่ไหม ในไฮไลท์ก็จับเล่น CM บ้าง CDM บ้างนะฮะ แล้วแต่อารมณ์ฮะ ส่วนมากจะเป็น CM นะ แล้วก็แน่นอนนะว่าค่าพลังเด่นๆของแกเนี่ยคือการเข้าปะทะที่แบบโคตรเยอะใช่ไหม เล่นจริงๆนี่คือเข้าบอลแม่นมากครับ รับประกันได้ว่าแม่นมาก สังเกตว่าไม่มีใบเหลืองเลยนะในไฮไลท์ครับ เพราะว่า ผมเอามันเล่นแบบ เข้าบอลอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้บ้าบอคอแตกแบบไปเสียบอะไรกันนะ แต่คือเข้าบอลไม่ค่อยพลาดครับ จัดว่าเป็นตัวหนึ่งที่เข้าบอลไม่ค่อยแบบพลาดแล้วก็เสียบอลง่ายอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ข้อดีหลักๆเลยก็คือตอนตัดเกมได้เนี่ย มันจะส่งบอลได้ค่อนข้างแม่นครับ เวลาเราเล่นเกมรับอยู่อย่างเงี้ย มันก็เปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็มีจังหวะโชว์พลิ้วบ้างนะฮะ เป็นบางช็อตครับ การส่งสั้นส่งไกลนี่คือรอยคีนทำได้เต็มร้อยเลยครับ เพราะว่า เล่นดีอ่ะ ผมรับประกันเลยว่าการส่งสั้นส่งไกลนี่คือทำได้ดีมากครับ ส่วนข้อเสียที่มันแบบยิ่งใหญ่เลยนะ <laughs> ข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ก็คือมันเล่นเกมรุกไม่ดีเว้ย แบบจังหวะที่มันเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกเนี่ย ผมว่ามันเล่นสู้พวกมาเทอุสเลยพวกนี้ไม่ได้นะ แต่คือก็ไม่ได้แบบเป็นข้อเสียที่แบบหลักมากนะ เพราะว่าจริงๆคือเราก็มาเล่นเกมรับอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ แต่คือเข้าบอลแม่นนะ โอ้โห ตัวนี้ฮะ เท่าที่ดูในไฮไลท์นี่ฮะ ที่ตัดมาให้ดูนะ ก็เข้าบอลได้แบบ จึ๊กๆเลย นี่ฮะ โอ้โห วิ่งเข้าไปตัดบอลได้ครับ แต่ว่าไอ้พวกจังหวะตอนที่แบบได้บุกขึ้นมาอย่างเงี้ย มีจังหวะกวาดบอลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย รอยคีนแม่งกวาดบอลช้าไปนิดนึงนะ เหมือนมันแตะบอลค่อนข้างไกลตัวนิดหน่อยอะเวลาเลี้ยงบอลนะ อันนี้ตบกลับเข้ามาแล้วก็เสียบอลไปฮะ นี่มีโชว์พลิ้วนิดนึงฮะนี่กวาดบอล สังเกตว่าจ่ายบอลเนี่ยค่อนข้างแม่นนะไม่ค่อยจ่ายบอลเสียครับ แต่คือถ้าเราจ่ายไม่ดีเองบางทีจะตัวอะไรมันก็เสียหมดฮะใช่ไหม อันนี้หม่งชงมาฮะแล้วส่งมารอยคีนเนี่ยฮะ ผมเอารอยคีนยิงไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ แม่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วนานๆทีจะมีโอกาสยิงนะก็ยิงไม่ค่อยเข้าครับ ก็เลยคิดว่ามันเล่นเกมรุกได้ไม่ได้เด่นมากฮะ แต่เกมรับนี่ให้เต็ม10เลยนะ แต่ถ้าต้องเลือกระหว่างรอยคีนกับพวก วีเอล่าผมว่าผมอยากใช้วีเอล่ามากกว่านะถ้าเกิดว่า ต้องแบบแข่งแบบจริงจังเลยนะผมว่าใช้วีเอล่าดีกว่านะมันได้เปรียบเรื่องรูปร่างครับ CDM เนี่ยเป็นตำแหน่งหนึ่งนะที่ถ้าตัวใหญ่แล้วก็มีความเร็วเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่โกงนะ ซึ่งรอยคีนมันไม่ได้ตัวเล็กมากครับแต่ว่าถ้าต้องเลือกผมเลือกตัวใหญ่ๆไว้ก่อนก็ดีฮะ แต่ถือว่าถ้าใครมีเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปขายครับตัวนี้ก็จัดว่าเก่งมากเลยนะ แล้วก็คล่องครับเป็น CDM ที่คล่องมากนะ เท่าที่ทำไฮไลท์มาได้ก็ประมาณนี้ฮะ มีฝืนๆเล่นนิดหน่อยนะเพราะว่าอยากจะทำให้มัน เล่นท่าเยอะๆหน่อยนะมันจะได้รู้ว่าคล่องไหมนะ แต่คือกวาดบอลช้านิดนึงนะตัวนี้ผมกวาดบอลเสียบ่อยมากครับ อันนี้จังหวะเมื่อกี้เป็นการส่งบอลแบบหันหลังนะซึ่งแม่งบางตัวมันหันหลังส่งบอลแล้วมันจะไม่ตรงไง ไอ้รอยคีนี่หันหลังส่งบอลแม่นฮะ แล้วก็จ่ายบอลแบบจังหวะเดียวค่อนข้างคมมากครับ เล่นชิ่งเร็วได้นะรอยคีนเนี่ย สังเกตว่าจ่ายบอลเร็วมากครับ แล้วแม่นด้วยนะ บางตัวเร็วอย่างเดียวไม่แม่นนะก็เสียบอลง่าย จังหวะนี้รอยคีน โยกมาแล้วไปไม่ได้ก็ส่งกลับอะไรอย่างงี้ครับมัน สามารถสร้างเกมได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคล่องครับ จังหวะนี้จ่ายมารอยคีนครับนี่ฮะโอ้โหรอยคีนโชว์ความแข็งครับแล้วก็เล่นท่าหลอกมาได้นะ เอาง่ายคือยืนบังบอลอะไรอย่างงี้ได้สบายมากครับเป็นตัวหนึ่งที่ตัวเล็กแต่ว่าแข็งแกร่งมากๆครับ ส่วนเรื่องค่าดุดันที่มันเยอะเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าดุดันเยอะแม่งมีผลขนาดไหนนะ แต่คือตัวนี้มันก็ <laughs> ดุหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะ โอเคครับผมก็จบกันไปในสำหรับไฮไลท์ของรอยคีนนะครับก็ต้องบอกว่าไฮไลท์อาจจะน้อยนิดนึงนะเพราะว่าทำตัวรับครับอย่างเช่นพวก CDM กองหลังหรือว่ากองกลางอะไรพวกนี้มันก็จังหวะไม่เยอะใช่ไหมอย่าง CDM เงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมีลูกให้เรายิงอะไรบ่อยๆครับก็เลยมีไฮไลท์ไม่เยอะมากครับแต่ถ้าบรรยายมาเป็นความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น CDM ระดับท็อปของเกมเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเรื่องค่าพลังเนี่ยคือสมบูรณ์แบบมากๆครับจัดว่าเป็น CDM ที่เก่งมากๆเลยนะแล้วคือเรื่องความสูงเนี่ย อาจจะแบบไม่ได้สูงมากครับจัดว่าในระดับกลางๆนะเพราะว่าแกสูง 180 ครับ น้ำหนัก 75 นี่คือไม่ได้ตัวเล็กนะแกเป็นนักเตะสไตล์แบบตัวหนาๆเลยอ่ะเหมือนเอาลูนี่มาเล่น CDM อะไรอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เท่าที่ได้สัมผัสนะผมว่ารอยคีนเนี่ยน่าประทับใจฮะเรื่องการเข้าบอลหรือว่าการเข้าสกัดนะฮะสไลด์บอลก็แม่นครับ เท่าที่เล่นมาเนี่ยจิ้มแบบไม่ค่อยพลาดแล้วก็ไม่เสียใบเหลืองไม่เสียฟาวล์เลยครับเท่าที่เล่นมาทั้งหมด 7-8 เกมนะไม่มีฟาวล์เลยนะเว้ยในการเล่นรอยคีนตัวนี้นะ ส่วนเรื่องค่าดุดันก็อย่างที่บอกครับว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนฮะซึ่งถ้าใครรู้ว่าค่าดุดันมันมีผลยังไงในเกมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะ ก็ในคลิปนี้นะฮะเป็นไมโครโฟนใหม่ด้วยนะฮะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเสียงยังอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่าก็ยังต้องลองปรับจูนๆอยู่นะแต่ว่ามาทำคลิปก่อนนะอยากจะทำแล้วนะก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าเสียงมันแปลกๆนิดนึงนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปการรีวิวรอยคีนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครที่กดไลค์ก็ขอให้เปิดได้รอยคีนกันนะอยากให้เพื่อนๆเอาลองไปเล่น CDM ดูครับก็ขอให้ได้กันทุกคนเลยนะที่มาดูคลิปนี้ฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ